โปรเจกต์นี้นะฮะตั้งใจฟังดีๆเรามีชื่อว่า แอล พี เอฟ นะครับ แอล พี เอฟ คืออะไร F นี่หมายถึง Future ครับเรากำลังจะทำสิ่งที่อยู่ในอนาคตแต่เราจะมาทำกันวันนี้และพวกเราจะมีส่วนร่วมด้วยกันนะฮะอันนี้คือแพ็กเกจ แอล พี เอฟ นะครับเรากำลังจะทำอะไรพี่น้องลองคิดดูนะครับปกติเรามี อินดีมกรุ๊ปของเราอยู่แล้วถ้านึกถึง อินดีมของเราที่เราทำกันมาทุกวันนี้นะฮะเป็นเหมือนสวนแล้วกันที่ในอนาคตจะค่อยๆเติบโตก็ขอบคุณที่ร่วมกันมาสามปีนะครับ แต่เราอยากจะทำสิ่งที่มันเป็นอนาคตครับพวกพวกเราเองแล้วก็อินดีมนะครับก็เลยจะตั้งบริษัทบริษัทนึงครับชื่อว่า อินดีม Holding นะครับซึ่งบริษัทเนี้ย จะให้ทุกคนมาเป็นส่วนร่วมได้แล้วบริษัทนี้มีหน้าที่ทำอะไร อินดีม Holding เนี่ยก็จะเหมือนกับนายพรานแล้วกันที่ออกไปหาโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยวัตถุประสงค์เดียวก็คือว่าเราจะทำให้อินดีมของเราเติบโตในหลายๆธุรกิจนะครับโดยให้ทุกๆคนสามารถมีส่วนร่วมได้และทุกคนพวกเราเองนะฮะซื้อแพ็คปกติเดี๋ยวคุณโอมเล่าให้ฟังแต่เราจะให้นะให้โดยความรู้สึกที่ดีนะให้จากใจให้เป็นหุ้นและเป็นใบหุ้นเลยนะฮะเข้ามาถือในบริษัท อินดีม Holding และ อินดีม Holding เนี่ยเข้ามาถืออยู่ในบริษัทของ อินดีม Group เพื่อในอนาคตเนี่ยจะได้เติบโตไปพร้อมกันเป็นส่วนร่วมด้วยกันในอนาคตใหม่ๆแต่ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าเราจะเติบโตไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสที่นอกเหนือจาก อินดีม ที่เป็นธุรกิจออนไลน์ของพวกเราเนี่ยนะฮะ อินดีม Holding ของเราเนี่ยจะไปโฟกัสที่อีกห้าธุรกิจที่คิดว่าน่าสนใจมากๆแล้วจะไปใช้คำว่าไปเติบโตนะฮะหนึ่งก็คือว่าจะมาลงทุนในบริษัท อินดีม ซึ่ง อินดีม ในอนาคตของเราเนี่ยเราก็จะให้เป็นแพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้นเรากำลังจะทำถูกดีซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นแล้วและถูกดีเนี่ยก็จะมี point ของ อินดีม point ที่อยู่ในถูกดีทำให้พวกเราเนี่ยสามารถซื้อของแลกของและสามารถที่จะไปซื้อหุ้นที่ร่วมกับ partner ของเราที่อยู่ในตลาดต่างประเทศได้เพราะอันเนี้ยคือเรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบในอนาคต ส่วนที่สองนะฮะถ้าใครติดตามข่าวหรือมีโอกาสได้ดูรายการของผมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือเงินนะฮะสกุลเงินที่เป็นดิจิตอลนะฮะโดยเฉพาะ บิตคอยน์นะฮะที่ซื้อกับ Bitkub ผมมีโอกาสได้คุยกับทาง Bitkub ค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะฮะเราเองนะฮะ อินดีม อินดีม Holding เนี่ยก็อยากที่จะเข้าไปเติบโตพร้อมกับคริปโตเคอเรนซีทุกๆสกุลโดยเฉพาะสกุลที่เรียกว่า บิตคอยน์นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นอนาคตเพราะอะไรที่เป็น future เนี่ยอินดีมจะเข้าไปนะฮะนี่คือภารกิจของพวกเราต่อไปในอนาคตนะฮะบทที่สามนะครับถ้าตอนนี้ทุกคนคงได้ยินคำว่า Meditech Meditech ก็คือ Medical บวก Technology ก็คือการแพทย์สมัยใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะในอนาคตเนี่ยโควิดทำให้เรารู้ว่า การไปโรงพยาบาลบางครั้งไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพี่เมฆแล้วก็บริษัทอัญญา ก็คือว่าเขานำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการกรนเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะตรวจ sleep test เนี่ยไม่ต้องไปที่โรงพยาบาล สามารถมาตรวจที่โรงแรมห้าดาวได้ ตรวจที่โรงแรมห้าดาวได้ดีกว่ายังไง ใช้เงินเท่ากัน แต่ได้พักผ่อนแล้วก็มีการที่คุณหมอมาดูแลอย่างเต็มที่ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะที่เราจะมีโอกาสไปค้นหาโอกาสใหม่ๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะ หมวดที่สี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับ หรือ Aging Society นั่นหมายความว่าเป็นที่รู้กันว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นสังคมที่มีคนอายุเยอะมากกว่าคนที่อยู่ในวัยทำงาน แต่คำถามก็คือว่าตอนเนี้ยคนอายุเยอะขึ้น แต่เป็นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เยอะขึ้น นั่นหมายความว่าธุรกิจและบริการหรือ service ต่างๆ ที่จะไปตอบสนองคนมีตังค์อย่างพวกเราอินดีมในอนาคตนะที่อาจจะเติบโตไปอายุเยอะขึ้น แต่ว่าอยากจะมีสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุ นี่ก็คือสิ่งที่ อินดีมโฮลดิ้งของเราจะเข้าไปนะฮะ อีกอันหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ healthcare skincare อย่างนี้แหละครับ แต่ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของมันคงมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะที่สามารถทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีเสริมอาหารที่ดีขึ้น มีกาแฟที่ดีขึ้น อันนี้คือความตั้งใจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญนี้นะฮะโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า แอล พี เอฟ L Premium Future นะครับสำคัญที่สุดคือเราอยากจะเดินทางและเติบโตไปด้วยกันฮะพร้อมๆกับพ่อแม่พี่น้องอินดีทุกๆคนฮะครั้งนี้คือซื้อแพ็คปกติ ฮะราคาหนึ่ง
ครับ
ได้ทุกอย่างนะคุณโอจะเล่าให้ฟังแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าให้
ครับผม ให้
ให้จากใจ
เราให้เราให้ความเป็น partner กับสมาชิกจากใจ
ครับ ฮะ
นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้ฟังแต่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ผมมีคำถามนิดนึงครับพี่
ครับ
ก็อย่างตัว holding ของเราเนี่ยที่จะไปลง